ส่งสการแล้วไฮโซสาวลาวถืกฆ่ายัดกระเป๋าถ่วงลงน้ำของลอยไปฝั่งไทย แต่ลูกสาวสี่ปียังหายโตเป็นปริศนา กลายเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้ว จากเหตุการณ์ไฮโซสาวลาวถืกฆ่ายัดกระเป๋าลอยถ่วงแม่น้ำของจากฝั่งลาวลอยไปที่ฝั่งไทย โดยตำรวจไทยได้ยืนยันผลชันสูตรศพหลักฐานเสื้อผ้า ดี เอ็น เอ ทุกอย่างแม่นตรงกับบุคคลผู้เสียชีวิต โดยเหตุนี้เองก็ได้ยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวแม่นนางวิภาพรกอนสินอายุ สามสิบหก ปี มีตำแหน่งเป็นประธานบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ที่เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ การค้า การลงทุน ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปปลาว อีกทั้งยังเป็นบุคคลที่มีฐานะ และเป็นคนสนิทของผู้ที่มีบารมีในสปปลาว ซึ่งเจ้าโตได้มีลูกสาวอายุสี่ปี ที่ในตอนนี้ยังหายโตเป็นปริศนา ซึ่งมาในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนในเวลาหนึ่งโมงได้มีการจัดพิธีส่งสการ ซึ่งได้จัดพิธีใหญ่มีการตกแต่งสถานที่งานศพอย่างสวยงาม สมฐานะ โดยในงานศพในครั้งนี้แม่นได้จัดขึ้นที่วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ประเทศไทย และภายในงานก็ได้มีครอบครัวและญาติพี่น้องของไฮโซสาวลาวที่ได้เดินทางมาจาก สปปลาว มาร่วมไว้อาลัย นำโดยท้าวสุด มาว อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นอ้ายคนโต พร้อมด้วยนางมณีวรรณ มาว อายุ สี่สิบ ปี เป็นเอื้อยของไฮโซสาวลาว จากบรรดาอ้ายน้องทั้งหมด หก คน มีอ้ายสองคน และเอื้อยสามคน ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นลูกสาวหล้า รวมถึงลูกของผู้เสียชีวิตกับผัวเก่าทั้งหมด สาม คน เป็นผู้หญิงหนึ่งคน อายุ เก้า ปี ผู้ชายสองคน อายุ สิบสี่ ปี และ สิบสอง ปี ส่วนบ้านเกิดแม่นอยู่เมืองไซ แขวงอุดมไซ นอกจากนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตยังได้มอบเงินการเฮ็ดบุญ สนับสนุนองค์กรต่างๆ เพื่อการกุศลรวมได้ สี่หมื่น บาท โดยหลังจากเสร็จสิ้นงานส่งสการทางญาติพี่น้องจะนำเอาอัฐิกลับไปบ้านเกิดอยู่เมืองไซ แขวงอุดมไซ สปปลาว ซึ่งทางด้านนางมณีวรรณ มาว ผู้เป็นเอื้อยของไฮโซสาวลาวก็ได้เปิดเผยว่า ตนมีอ้ายน้องทั้งหมดหกคน ตนเองเป็นคนที่ห้า ส่วนผู้เสียชีวิตคือนางวิภาพรกอนสิน อายุ สามสิบหก ปี เป็นลูกสาวหล่า ทั้งหมดเกิดและเติบใหญ่ที่เมืองไซแขวงอุดมไซ พื้นฐานครอบครัวเป็นคนลาวสายเสียจีน เฮ็ดอาชีพค้าขาย ส่วนผู้เสียชีวิตมาอาศัยเรียนหนังสือที่นครหลวงเวียงจันทน์ตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบ ปี จนเฮ็ดเวียกมีครอบครัว ซึ่งมีลูกกับผัวทำอิฐรวมสามคน ส่วนลูกสาวคนที่สี่เป็นลูกกับผัวใหม่ แต่ว่าทางพี่น้องและครอบครัวแม่นบ่ฮู้ว่าผัวคนที่สองแม่นเฮ็ดเวียกหยัง และผู้เสียชีวิตก็บ่เคยเปิดเผยต่อครอบครัว และบ่ได้ไปมาหาสู่กับครอบครัวมาหลายปีแล้ว เพราะระยะทางไปมาหาสู่แม่นอยู่ไกลและไปมายาก ส่วนใหญ่จะติดต่อกันทางโทรศัพท์เว้าลมกันเป็นปกติ เพียงฮู้ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการลงทุนในลาว แต่รายละเอียดการเฮ็ดเวียกหรือความขัดแย้งแม่นบ่เคยเปิดเผยข้อมูล แต่เฮาก็มาฮู้ในมื้อเกิดเหตุ รวมถึงหลานที่อาศัยอยู่กับผู้ตายในนครหลวงเวียงจันทน์ว่าผู้เสียชีวิตแม่นหายตัวปริศนาไปตั้งแต่ตอนเช้าของวันที่ สิบ เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง ติดต่อบ่ได้และพร้อมนั้นยังมีลูกสาวเป็นผู้หญิงอายุ สี่ ปีที่หายตัวไปนำ และปัจจุบันยังบ่ฮู้ว่าลูกน้อยยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้ว พร้อมยอมรับว่าเสียใจหลายที่มาฮู้ว่าน้องสาวของตนได้ถูกฆาตกรรม ยัดกระเป๋าลอยข้ามน้ำคอง โดยตนเองเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการฆาตกรรมแน่นอน แต่ยังบ่ฮู้ว่าแม่นคนร้ายกลุ่มใด เพราะบ่เคยมีข้อมูลส่วนตัวของน้องสาวว่ามีปัญหาขัดแย้งกับไผ โดยได้แจ้งความไปให้ตำรวจทางสปปลาวแล้ว เพื่อดำเนินคดีติดตามหาคนร้าย รวมถึงหลานสาวอายุ สี่ ปีที่หายตัวไปนำ ในมื้อนี้ผลชันสูตรยืนยัน จึงได้มาเฮ็ดบุญประกอบพิธีงานศพตามประเพณีเพื่อนำเอาอัฐิกลับไปสุสานที่บ้านเกิด พอหากนำศพกลับไปเฮ็ดอยู่ลาวแม้จะมีความยุ่งยากในการเดินทาง ส่วนเรื่องการติดตามหาคนร้ายแม่นขอมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทางการลาวเป็นผู้ดูแลสืบค้นต่อไป ซึ่งทางการลาวได้พบหลักฐานรถเบนซ์หรูถูกถิ่มลงแม่น้ำคองห่างจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร และมาฮอดตอนนี้ทางตำรวจลาวก็ยังบ่มีการอัปเดตความคืบหน้าของคดีนี้เทื่อ ถึงว่าสิผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วก็ตาม ก็ได้ยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวแม่นถูกฆาตกรรมจากฝั่งลาว สาเหตุย้อนเรื่องธุรกิจลงทุนในสปปลาว มาฮอดนี้วิดีโอของเฮาก็สิ้นสุดลงแล้ว สำหรับไผที่มักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจในวิดีโอต่อไป ขอขอบใจที่รับชม